สวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วครับเนี่ย ก็วันนี้จะมาดูแปลงแปลงพริกครับที่จริงเป็นแปลงพริก แต่ผมปลูกฟักทองแซม มีอยู่ข้างกลางข้างข้างในร่อง ประมาณสัก ร้อยต้น รวมอันนี้ด้วย อันนี้แปลงนี้ก็ว่าจะปลูกพริกกันเลย ยกร่องไม่สุดกันเลยผมก็เลย มาปลูกฟักทองแล้วก็น้ำรดเอา นี่ก็ผสมดอก ผสมเกสรได้ อาทิตย์แล้วครับเนี่ย รู้สึกว่า จะโต ติดลูกแล้ว อันนี้ เป็นสูตรที่ผมทำ โดยที่ว่ายกล่องแล้วก็เอาขี้ไก่ ยกล่องขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ขี้ไก่โรยแล้วก็ปั่น ที่จริงอ่ะผมจะทำปลูกพริกแหละ พอดีมันเหลือ ทีนี้ขี้ไก่ก็เต็มเลย อย่างที่เห็นแล้วครับลูกใหญ่ แต่นี้จะไม่ค่อยได้ถูกน้ำเท่าไหร่ก็ จะไม่ค่อยเติบโตเท่าที่ควร ก็ประมาณนี้ แต่ว่าข้างในเนาะ ข้างในลูกยังใหญ่เลย ผสมเกสรข้างหลังด้วยแต่ว่าลูกใหญ่กว่า เพราะข้างในชุ่มด้วยน้ำ เพราะว่ามันผ่านสายน้ำหยด ชุ่มตลอดอันนี้ก็นานที่รด ก็ได้อย่างที่เห็นแล้วครับก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ใบเหลือง เนี่ย ใบเหลือง ลักษณะเช่นนี้ เป็นเพราะสาเหตุใด ก็จะสังเกตว่า ก็จะเป็น เป็นทุกต้นแหละ นี่ครับ ใบเหลือง อาจจะคล้ายๆเชื้อรา จะคล้ายราน้ำค้าง บางคนก็สงสัยเป็นอะไร ราน้ำค้างหรือเปล่า จากที่ผมเคยสังเกตมาเนี่ยคือ ฟักทองเวลาเขาจะติดติดดอกติดดอกติดลูกแล้วเนี่ย ติดดอกแล้วก็ผสมติดลูกแล้วประมาณสักนี่แหละกำปั้นนี่แหละ คือ ใบเขาจะเป็นอย่างนี้ ออกสีเหลืองอย่างนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเหลือง ปลายนะครับเหลืองเฉพาะโคนต้นนี่สังเกตเลยนะ เหลืองเฉพาะโคนต้น มันเป็นธรรมชาติของพืชครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นใบแก่ใบเก่าแล้ว ธรรมชาติของมันแล้วก็ คือมันจะพูดง่ายจะผลิใบกับอีกอย่างหนึ่งคือมันติดลูกแล้วติดดอกแล้วทีนี้อาหารน่ะ อาหารไปสะสมที่ลูก มันดึงอาหารมาสะสมที่ลูกที่ดอกหมด โคนต้นก็ไม่จำเป็นแล้วมันก็หมดอายุของมันแล้ว เนี่ยไม่ต้องไปตกใจครับเนี่ย จะเชื้อราเชื้ออะไรก็ไม่ต้องไปฉีดยงฉีดยาตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกัน เด็ดใบทิ้งกลัวมันจะลามฉีดยานู่นนั่นนี่เอา นี่ลักษณะธรรมชาติของของพืช หรือไปดูพริกก็ได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูพริกลักษณะเดียวกัน ใบที่เขาออกก่อนเนี่ย เนี่ยมันจะเหลือง มันไม่ต้องไปตกใจมันจะ เป็นเชื้อลงเชื้อราอะไรหรอก เนี่ยมันจะเหลืองแต่นี่ก็เป็นราเนี่ยราตะกบ แล้วก็ปล่อยมันหล่นไป ไม่ต้องไปตกใจครับ เนี่ยโคนต้นอ่ะ แต่ถ้าว่าปลายปลายใบไม่เป็นไรนี่ก็ไม่ต้องไปตกใจเนี่ย ไปปลายยอดไม่ใช่ไปปลายใบ มันจะเป็นปกติอย่างนี้แหละ ไม่ต้องตกใจครับ ปล่อยเลย ไม่ต้องไปฉีดยาให้มันเสียเวลาไม่ล่าม ไม่ต้องไปเปลืองยงเปลืองยา ปล่อยเข้าไปเลยเนี่ย ติดลูกแล้วใบก็จะเหลืองอยู่งั้นแหละ อาจจะคล้ายๆลายน้ำค้างลายนู่นนั่นนี่ก็ว่ากันไป แก่ละใบไม่แก่พูดง่ายๆใบมันแก่ ไม่เป็นโรคอะไรหรอก แต่ถ้าเป็นทุ่งนี่ก็จะเหลืองหมดเลยเหลืองพร้อมๆกับดอกกันแหละใบเนี่ย แล้วก็สลัดทิ้งทีนี้พอสัก เกือบเกือบเจ็ดสิบแปดสิบวันก็เหลืองเกือบหมดละ ทั้งใบทั้ง นี่แต่บางคนดูแลดีน้ำดีก็ ใบก็ยังเขียวสดอยู่ นี่ครับ ก็จะมาอธิบายคร่าวๆ เปลี่ยนแปลงพริกครับเนี่ย เดี๋ยวปลูกฟักทองแซม พอได้อยู่ช่วงนี้ราคาฟักทองถูกก็ ทำใจหน่อยครับเศรษฐกิจงี้รัฐบาลงูๆอย่างงี้ แล้วก็โควิดด้วยทุกอย่าง ถาโถมเข้ามาประดังเข้ามา ผมก็พริกตัวแรกราคาร้อยกว่าทีนี้เหลือเหลืออยู่สามสิบแล้วกระเลียงนะครับเนี่ย ก็วันนี้ก็ขอจบ คลิปเท่านี้ครับเดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆก็ฝาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับครับขอบคุณครับ